มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
สวัสดีค่ะ
เป็นดาวด้วยมือของเรา
ขอให้ลุงชัยมีสุขภาพแข็งแรง
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
ร่ำร่ำรวยรวยเด้อค่ะ
ในวันสิ่งใด ตอบแท
สวัสดีค่ะ
น เพียงเราพบโคจรวิธี
กราบสวัสดีคุณครูชัยณรงค์ทองยศดิฉันชื่อเด็กหญิงธนวรรณ
ได้เรียนรู้วิธีส่งแสง ก็มี
เผยพิญโย
แรง
หนูขอขอบคุณ
ให้ฝันปั้นดินก้อนใหญ่
คุณครูชัยณรงค์ที่ได้สั่งสอนวิชาความรู้ต่างๆ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ให้หนูได้มีความรู้และมีประสบการณ์ ในโอกาสที่คุณครูชัยณรงค์ เกษียณหนูขออวยพรให้คุณครูชัยณรงค์มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุข อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกๆหลานๆนะคะ
ความรักที่ครูเป็น
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงรัตนาพร สมกยอม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ขอขอบคุณคุณครูที่ทำให้พวกเราได้มีความรู้ และขอขอบคุณคุณครูที่ได้นำความรู้มาให้แก่พวกเรา และทำให้เรามีอนาคตที่ดี ขอให้คุณครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ กับผมเด็กชายปัญญาจินโจ ชั้นป .หก ขอ แสดงความมุทิตาจิตให้กับคุณครูชัยณรงค์ที่กำลังจะเกษียณ ก่อนอื่นกับผมต้องขอขอบพระคุณในความรักความเมตตา ที่มอบวิชาความรู้ให้กับผม และเพื่อนๆมาโดยตลอด กับผมขอให้คุณครูมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกัญญณัฐ คุณโน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้จะมาแสดงความรู้สึก ต่อคุณครูชัยณรงค์ ทองยศ ไม่อยากให้คุณครูชัยณรงค์ ทองยศเกษียณไป คุณครูสอนความรู้และกีฬาหลากหลายประเภท และสอนให้นักเรียนมีวินัย มีระเบียบในตนเอง ขอให้คุณครูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุลปิยา บุญตา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนชุมชนบ้านดงบัง เนื่องจากคุณครูชัยณรงค์ เกษียณราชการ หนูขออวยพรให้คุณครูชัยณรงค์มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชนาภาวิชเนา วันนี้จะมาอวยพรคุณครูชัยณรงค์ทองยศ เนื่องจากเกษียณอายุราชการ ขอให้คุณครูมีความสุขมากๆนะคะ คุณครูคือผู้ให้ความรู้กับพวกเรา พวกเราจะนึกถึงคุณครูนะคะ ขอบคุณค่ะ